สาวสวยเจ้าเสน่ห์ชิปปี้ ศิรินทร์ที่วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show ได้เปิดเรื่องราวในชีวิตและเผยถึงความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจที่นี่เป็นที่แรกว่าโลกของตัวเอง ตอนมีความรักจะเป็นสีชมพูฟรุ้งฟริ้งเหมือนวิ่งเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์มองชีวิตแบบโลกสวยสุดๆ จนผู้ชายเตือน และในวันที่ชิปปี้รู้ความจริงจากเพื่อนว่าตัวเองถูกนอกใจ เมื่อเพื่อนโทรมาเมาส์แฟนแต่ชิปปี้ลืมปิด speakerphone แล้วแฟนอยู่ด้วยว้าวุ่นเลยทีนี้ แต่ก็ทำให้เธอตัดสินใจได้ว่าจะทำอย่างไรกับความรักครั้งนี้ ชิปปี้เป็นอย่างไร เป็นสาวคลั่งรักอะไรแบบนี้ไหม ชิปปี้ ศิรินทร์ ใช่ค่ะ เป็นคนคลั่งรักมากลาเวนเดอร์เลยแล้วก็เป็นคนติดแฟนมากๆชิป เป็นคนที่มองโลกค่อนข้างที่จะในแง่บวก จนเขาพูดกับเราว่าเหมือนใช้ชีวิตอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เลย แบบนี้เป็นคำชมไหม ชิปปี้ ศิรินทร์ ชิปว่าไม่เลยค่ะ เหมือนเขาอยากบอกกับเราว่าเราต้องอยู่ในความเป็นจริงหน่อยนะ โลกไม่ได้สวยแบบที่เราคิดนะ แต่ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ทุ่งลาเวนเดอร์ของชิปปี้ไหม้เมื่อรู้ความจริงบางอย่าง ชิปปี้พอวันหนึ่งเพื่อนก็มาหาแล้วเขาก็ยิงคำถามกับเราประมาณว่าถ้าแฟนเพื่อนนอกใจเป็นเราเรารู้เราจะบอกไหมเราก็บอกว่าบอกนะถ้าเป็นเพื่อนรักเราเขาถามเราประมาณ4 ครั้งเราก็ถามว่าทำไมเพื่อนก็ร้องไห้เลยค่ะเขาบอกเราว่าเขาไปเจอมาแบบนี้แล้วเขามีรูปเป็นหลักฐานด้วยค่ะทุ่งลาเวนเดอร์เราไม่หมดเลยไหมชิปปี้ใช่ค่ะแต่ว่าลาเวนเดอร์ของเรายังอยู่นะคะลาเวนเดอร์ของเรายังคิดว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เจอคนที่รักเราจากแต่ก่อนเรารู้สึกว่าการมีแฟนเท่านั้นคือ safe zone ของเราแล้วตอนนี้ชิปปี้ตอนนี้ชิปรู้สึกว่าตัวของเราเองคือ safe zone เพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกอย่างเราต้องก้าวไปด้วยตัวเองให้ได้ก่อนการที่มีคนหนึ่งที่อยู่กับเราเป็นคู่ชีวิตเรามันคือของขวัญที่เราไม่ต้องเดินอยู่คนเดียวแต่หลักๆแล้วเราต้องโฟกัสตัวเองอยากเอาชนะไหมเวลาที่เราเจอใครเข้ามาเป็นมือที่สามแล้วเราต้องสู้ฉันต้องแย่งเขามาเป็นของฉันชิปปี้ไม่เคยเลยค่ะไม่ว่าจะกับใครก็ตามเพราะชิปเชื่อเสมอถ้าเขารักเราเราต้องเป็นคนเดียวเราไม่ใช่เธอเป็นที่หนึ่งนะแล้วมีคนนี้เรารับไม่ได้เหมือนทำไมถ้าคุณรักเราแล้วทำไมถึงมีคนอื่นถ้ารักเราต้องไม่มีคนอื่นสิบางคนต้องไปดูว่าเป็นใครกันแน่แล้วชิปทำอย่างไรชิปปี้ชิปรู้อยู่แล้วค่ะ